หากเพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังมองหาเพจซื้อขาย ID เกมเศรษฐีที่เชื่อถือและมั่นใจได้นะครับผมแนะนำเลยนะครับเพจนี้แอดมินหมู ID Shop นะครับมี ID ให้ทุกคนเลือกซื้อเลือกหามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับจนถึงหลักพันนะครับน่าจะเป็นหลักหมื่นก็น่าจะมีนะครับแต่อาจจะมีมาไม่บ่อย นะครับมา ID เนี่ยเห็นไหมมาแป๊บเดียวนะครับก็ขายไปแล้วนะครับก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับมาเร็วไปเร็วจริงนะครับเพจนี้นะครับผมแล้วก็หากใครที่สนใจจะขาย ID เกมนะครับทางแอดมินหมูก็ยังรับซื้อด้วยนะครับแล้วก็รับกลาง ID เกมนะครับผมแนะนำนะครับเวลาซื้อขาย ID กันเนี่ยครับผมแนะนำให้ผ่านกลางทุกครั้งนะครับโอเคเนาะหรือถ้าใครแบบไม่มั่นใจว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่านี่เขามีเบอร์โทรให้ติดต่อนะครับคือ098นะครับ867นะครับ7343นะครับติดต่อได้นะครับตลอด24ชั่วโมงนะครับเพจนี้นะครับผมและตอนนี้นะครับทางแอดมินหมูก็ยังมีช่อง YouTube ให้ทุกคนติดตามกันแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับหากใครนะครับที่สนใจจะซื้อขาย ID กับแอดมินหมูนะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับให้คลิก ที่ลิงก์เท่านั้นนะครับอย่าไปค้นหามั่วๆนะทุกวันนี้มันมีมิจฉาชีพที่แบบปลอมแปลงอะไรให้เหมือนแบบจากเพจตัวจริงหรือว่าเป็น เหมือนบุคคลอะไรประมาณนี้นะครับเยอะแยะนะครับผมทุกคนนะให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับผม โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับ ได้อัปเกรดเสร็จสิ้นแล้วนะวันนี้นะครับหลายๆคนนะครับก็คงรออยู่นะครับผมสำหรับ iOS ก็คงน่าจะเข้าได้กันแล้วนะครับเพราะว่าเขาปรับแก้นี่คือทำให้ iOS แก้เข้าได้นะครับแต่ว่า patch ใหม่นี่คือยังไม่มานะครับ patch ใหม่เนี่ยนะครับ patch ใหม่ต้องรอวันที่25นะครับต้องรอวันที่25นะครับแล้วก็พวกขยายช่องการ์ดเนี่ยน่าจะรอวันที่25หมดนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็จะมีอะไรมาใหม่ก็คือมีหมวกป้องกันมานะครับแต่ว่ามา2ใบนะครับแต่ว่าความสามารถไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่ออะไรอ่ะเพื่อความเท่เหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะความสามารถแม่งความสามารถเดียวกันเลย นะครับความสามารถของหมวกป้องกันนะครับคือเพิ่มคุมเต่าแม่นยำนะครับ 50% 53% นะครับบวก 6% หลัง turn ที่2นะครับโอกาส2โอกาส 80% นะครับป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับ2ครั้งนะพวกย้ายต่างๆนั่นแหละนะครับ หมดเลยนะครับผม แล้วก็ มีอะไรเนี่ยนี่ไงเห็นไหมปิดหมวกกำแพงเหล็กรับ100เพชรบวก มี Black Edition หมวกกำแพงเหล็ก S บวกรับ100เพชรนะครับรางวัลจะเข้ากล่องวันที่25นะครับตอน1ทุ่มนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนปรับปรุงเซิร์ฟบ่ายโมงอันนี้เขาน่าจะอัพ patch ไว้แล้วนะวันที่อัพ patch จริงๆ น่าจะ แค่ลงนิดเดียวก็เสร็จน่าจะประมาณนั้นแหละถ้าวันอัพ patch จริงๆน่าจะไม่ได้ปิดเซิร์ฟแล้วนะครับน่าจะอัพแค่นิดเดียวก็เสร็จนะครับผมคิดว่าเพราะว่าเขาน่าจะลง patch มาเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่อัพมาเฉยๆอะไรอีกเนี่ยมีลูกอมดาวตัวสุ่มพรีเมียม อัปเกรดจี้อันนี้ก็เป็นปกติของทั่วไปนะครับแล้วก็มีโกยเพชรนะครับ วันที่ 22.09 ถึง 24.09 นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะวันนี้วันอะไร วันอังคารพุธพฤหัส อังคารพุธพฤหัส3วันเลยนี่หว่าชิบหายไม่ได้โกยกับเขาสักวันหรอกเราอะนะครับมี2ทุ่มเป็นโกยเพชรแล้วก็มีโกยเพชรโกยทองนะครับเฉพาะแผนที่หัตถเทพนะครับผม อิจฉาคนที่โกยเพชรจังเลยเราไม่ได้โกยเพชรเลยอ่ะ3วันไม่ได้มาเป็น5-6,000เพชรเลยนะเอาจริงๆแม่งได้ประมาณ 5,000 เลยอ่ะ จริงๆ ไม่เยอะ ไม่ใช่ 5,000 ประมาณอย่างต่ำก็ 3,000 อ่ะ นะครับ โอเค นะครับแล้วก็มีอะไรอีกไหม แล้วมีพวกแลกแสงแลกอะไรเนี่ยอันนี้เป็นจี้ที่พวกเราแลกมันปกติแล้วก็มีส่งใบ cover ลูกบาศก์ infinity โอเคนะครับส่วนหมวกนะครับไม่ได้มีความสามารถอะไรนะครับไม่ได้มีความสามารถแตกต่างอะไรกันเลยนะครับผมนี่มีหมวก Edition หมวก Black Edition นะครับกำแพงเหล็กนะครับกับหมวกธรรมดานะครับความสามารถไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แต่เหมือนว่า ไม่มีอะไรนะ <laughs> ไม่มีอะไร อันนี้โอ้จี้ก็โอเคอยู่นะอันกากอันนี้กากนอกนั้นก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่าแลกแล้วหายไปนะครับ ต้องใช้ A 3 ชิ้นแล้ว A บวก2ชิ้นแรกเป็นหมวกอันนี้นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกไหมไม่น่าจะมีแล้วนะครับคือไปดูความสามารถหมวกนะครับผมว่ามันไม่ได้แตกต่างเลยนะทุกคนเอาจริงๆ นะครับเนี่ย อันนี้ก็เท่ากันนะแล้วมาคลิกอันเนี้ยก็เท่ากัน อะไรของมึงวะมันแตกต่างกันที่ตรงไหนวะผมยังหาความแตกต่างไม่ได้เลยเนี่ยเพิ่มภูมิเต๋าเพิ่มภูมิเต๋าหลัง turn 2หลัง turn 2โอกาส80บังคับย้ายโอกาส80บังคับย้ายมันไม่ได้แตกต่างเลยมันแตกต่างที่รูปหมวกเฉยๆ <laughs> นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับก็ ไม่มีภารกิจอะไรผ่านบัตรเชิญอะไรน่าจะมาตอนอัปเดต patch ใหญ่หรือเปล่าหรือยังไงหรือเราต้องปิดจี้นี้ก่อนเหรอ โอเคไปสุ่มก่อนดีกว่านะครับผมมันไม่ได้มีบอกมานะมันมีบอกมาแค่นี้นะครับ โอเคเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับผม ออกยากอยู่นะเนี่ย นะครับก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม โอ้โห โอ้ยไม่ได้อะไรเลยเหรอ ต้องการ A บวกอะแต่ โอ้โหแล้วไม่ได้สักชิ้น อดตายแล้ว <laughs> ของดองไม่มาเลยจ้า โอ้โหขอ A บวกหน่อยได้ไหมผมคิดว่า A บวกมันน่าจะออกยากอะแต่ตอนนี้ไม่รู้อะออกยากทั้งสองอะตอนนี้ นะครับยังไม่มาสักอันเลยนะครับ เราจะปิดเท่าไหร่จ้ะเนี่ยเราจะปิดเท่าไหร่จ้า โอ้ ไม่ได้เลยเหรอ หมดแล้ว นะครับหมดแล้วหมดแล้วไม่มีเลย หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วไม่ได้สักชิ้นนะครับเอาง่ายๆว่าคุณต้องเดี๋ยวผมดูก่อน ต้องใช้ A บวกทั้งหมด8นะครับส่วนอันนี้น่าจะใช้12นะครับ A 12 A บวก8นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันยาวๆนะครับตอนนี้เรามีอยู่ 102,200 เพชรนะครับมาดูกันว่าเราจะหมดเท่าไหร่นะครับแต่ยังไงก็ต้องเอาให้ได้หมวกเนี้ยนะครับ ได้มาแล้วแต่ไม่ได้ A บวกนะครับ ต้องได้ A บวกนะครับ A บวกโอ้โหไม่ใช่นะครับ ลุ้นแต่ A บวกนะเนี่ย ขอ A โอ้โหไม่ใช่ <laughs> ผมลุ้นแต่ A บวกเลยมันไม่มีไอ้นี่มาขายด้วยนะ A ได้ A 1ชิ้นอะ A บวก1ชิ้นอ่ะเอาได้แล้วได้แล้ว โอเค เหมือนมันจะมีแสงขึ้นด้วยนะตอนได้อะ โอ้โหแล้วตอนนี้ได้มาแค่อย่างละชิ้นครับทุกคนตอนนี้เฮ้ยไปไวจังวะ ปาไป500แล้วเหรอสุ่มเมื่อกี้เร็วจังวะ ผมสุ่มเผลอๆแป๊บเดียวไปแล้วเหรอ มันน่าจะมีเล่นเก็บรอบด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าไหม เราจะไม่ต้องสุ่มหาอ้าวได้ A บวกมา1ชิ้นละ โอเคนะโอเคนะ เอา เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่ามันเล่นเก็บรอบมันได้อะไรนะเผื่อแบบขาดอันนึงหรืออันยังไงอย่างเงี้ยจะได้ไปเล่นเก็บรอบนะครับ เล่นเก็บรอบอยู่ตรงไหนวะเล่นเก็บรอบยังไม่ อัพเข้ามา นี่ไง อะไรเนี่ย จุ๊บๆอัปเดตใหม่หมวกกำแพงเหล็ก Black Edition หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟพบกับหมวกเหล็ก Black Edition ตรวจสอบตัวแรก Black Edition ได้ที่ร้าน มันดีกว่ายังไงวะใครรู้บอกผมทีดิแม่งมีแค่รูปหมวกที่แบบเปลี่ยนไปแค่เนี้ยนะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้หรือมึงจะแถมออฟเหรอ หรือถ้าใครแลกแล้วบอกหน่อยนะว่ามันก็ไม่ได้บอกมันแถมออฟอะไรอ่ะคือมันควรจะแจ้งปะ ถ้ามันแถมออฟจริงๆอ่ะ นะครับแต่นี่มันไม่แจ้งไง โอ้โหแม่งเอก็ออกยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่มาเลยอ่ะ เงียบกริบจ้า เอากดผิดเหรอ โอ้โหทำไมเงียบจังล่ะครับ โอ้โห ระบบน่าจะยังแบบรวนๆที่แจกของไปตอนนั้นไงกำลังจะไล่ดึงคืนอยู่หรือเปล่าเลยยังไม่อัพเข้ามานะครับ แล้วตอนนี้นะครับA บวกออกโอ A ออกโคตรยาก นี่ครับทั้ง A ทั้ง A บวกแหละแม่งก็ยากๆพอๆกันแต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ A จะยากกว่านะมันยังไม่มาสักชิ้นเลยมันหาต้อง3ชิ้น โอ้โห โอ้ตายแล้วแม่งไม่มาเลยจ้าโอ้เกิน โอ้โห 1,000 ผ่านไปแล้วครับทุกคน 1,000 ผ่านไปแล้ว ได้มาชิ้นหนึ่งแล้วได้มาอีกชิ้นนึงแล้ว ลุ้น A บวกนะตอนนี้ เอ้ยได้2ชิ้นเห็นไหมมันจะมีเขียวๆขึ้นบนหัวเว้ย ทุกคน เอ้ยนี่ได้เห็นไหมมันจะมีเขียวๆขึ้นตอนที่เรากดเปิดอ่ะเราจะรู้เลยว่าได้อันนี้ไม่ได้ นี่ครับตอนที่เรากดเปิดมันจะมีหัวเขียวๆขึ้นเว้ยเราจะรู้ว่าแม่งได้เว้ยทุกคน ป๊าบอันนี้ไม่ได้ อ่ะได้มาอีกหนึ่ง โอ้ยขอ โอ้เสียงโคตรดังเลย ชิบหายนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอ้ยไม่มาเลยจ้ามาหน่อย โอเคไปต่อดีกว่านะครับผม ไม่ได้นะครับถ้าได้จะมีเขียวๆขึ้นนะครับผม ไปต่อนะครับทุกคน อ่ะได้เนี่ยได้ชิ้นหนึ่งนะครับมันจะมีลูกเขียวๆขึ้น อันนี้ได้ไหม ได้ชิ้นหนึ่ง A บวก มันก็ดูง่ายนะ อันนี้ไม่ได้สักชิ้น <laughs> โอเคนะครับไปต่อตอนนี้ ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ สังเกตง่ายนะครับตอนเรากดเปิดนะครับมันจะมีชื่อเขียวๆอยู่บนหัวอยู่นะครับ ไปขายของทิ้งก่อนปะ ตอนนี้เหมือน A บวกได้มาเยอะอยู่นะแต่ว่า A ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะไม่ได้สักชิ้นนะครับ อ่ะไม่ได้อีกแล้วเฮ้ย ขอหน่อยอ่ะได้ A บวกมาอีกแล้ว <laughs> A บวกเยอะจังวะ A หน่อยโอ้โห A ไม่มาเลยเหมือน A บวกจะได้มา 6-7 ชิ้นแล้วมั้ง ไม่ได้อีกแล้ว ขอ A หน่อยจ้า A ไม่มีสักชิ้นจ้า A หน่อย A หน่อย A หน่อยครับ A ไม่มาเลยครับทุกคนโอ้ ไม่มีอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเอ็งจะเงียบแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน ไม่มาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ได้มาแล้วชิ้นนึงโอเค ไม่ได้ ได้มาอีกแล้วชิ้นนึงโอเค นะครับ กี่ชิ้นเนาะ ได้อีกชิ้นนึงละ มึงมารัวๆเลยนะเพื่อนมารัวๆมารัวๆหน่อยมารัวๆหน่อย มาหน่อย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  ไม่มาจ้า ไปต่อไปต่อสุ่มคะแนนลัคกี้กันได้มาอีกชิ้นนึงละ โอเคขอมาหน่อยขอมาหน่อยขอมาหน่อยขอ A ขอ A A บวกไม่ต้องก็แล้วก็ได้นะครับ A บวกน่าจะใกล้จะครบละน่าจะขาดอีกชิ้นหนึ่งมั้ง A บวก เงียบเหงาซะเหลือเกิน โอ้โห ไปต่อ ไม่ได้อีกแล้วจ้า เสียงโคตรดังอะนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับ ตอนนี้ได้มากี่ชิ้นแล้วนะครับA บวกได้มา6นะครับ แลกก่อน นะครับแลกไป โอเคนะครับ ตอนนี้ขาด A 3 อันนะครับ แล้วก็ A บวก2 อันนะครับ ไปขอ A บวก ตอนแรกนึกว่าได้ A บวกมา7แล้วเนี่ย ขอ A บวกกับ A อ่ะเพื่อน ไม่มาจ้า ไม่เป็นไร A บวก โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกแล้ว ได้มา A มาอันนึง ขอ A บวก ขอ A บวกด้วย ขอ A บวกด้วย A บวก โอ้โห ไม่มาสักชิ้นเลย ได้ A มาอันนึง A ตอนนี้จะครบแล้ว A บวก ไม่ใช่อีกแล้ว ขอ A บวก A บวก A บวก ไม่ใช่อีกแล้ว โอ้ย ทำไมไม่ใช่วะเพื่อน ตอนนี้จ้องแต่ A บวกนะครับ <laughs> ไม่ใช่อีกแล้ว แล้วตอนนี้ผมจ้องแต่ A บวกนะ เพราะว่า A ขาดอันเดียวแล้วนะครับ ไม่ใช่อีกแล้วหรอ อู้ตายแล้ว ทีนี้กูขอ A มึง A บวกไม่หายงิบเลย <laughs> ขอ A มึง A บวกไม่หายงิบเลย โอ้โห ไม่มาจริงๆด้วย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เงียบจัดเลยจ้า มาหน่อยเถอะ มาหน่อย มาหน่อย มา โอ้โห ไม่ใช่อีกแล้ว มาหน่อย มาหน่อย ลุ้นแต่แสงแล้วตอนนี้ ลุ้นแต่แสงแล้ว นะครับ แสงแห่งความหวัง ไป โอ้โห มาอีกแล้วว่ะ ขอ A บวก ขอ A บวก นึกว่าใช่ นึกว่าใช่แน่ๆ มันต้องใช่ สรุปมันไม่ใช่นะครับ แล้วมีขายเปล่าวะ อ้าวได้ A บวกมาหนึ่งแล้ว เคขาดอย่างละหนึ่งขาดอย่างละหนึ่ง ขาดอย่างละหนึ่งนะครับตอนนี้เราขาดอย่างละหนึ่งนะครับไปขายก่อนไปขายต่อโอเคนะครับ ขาดอย่างละหนึ่งนะครับไป โอ้ได้มาหนึ่งแล้วขาด A บวกเว้ยทุกคน โอ้โห A มาสองเลยจ้า เฮ้ยแต่เหมือนมันจะไม่ขึ้นแล้วปะ หรือเราไม่ได้สังเกตเองวะ A บวกโอ้โหไม่ได้เลยอีชิบหาย ขอ A บวกหน่อยจ้าขอ A บวกหน่อย A บวก มันไม่มาสักชิ้น มาหน่อยโอ้โหไม่มาอย่างเงี้ย A บวกโอ้โหมันก็ยังไม่มานะครับโอ้ย ฉันละเหนื่อยใจกับเธอแล้วนะเพื่อน อ๋อมาแต่ A จ้า ไปต่อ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  มัน A บวกมันน่าจะออกได้แล้วนะจริงๆ ตอนนี้นะครับ 4,000 ละ 4,200 แล้วมั้ง A บวกโอ้โห อีสัส A บวกโอ้โหมึงมาแต่ A เลยเพื่อนโอ้แต่ว่า A เอาไปแลกได้นะ เอาไปแลกจี้อะ ทีเนี้ยมันออกแต่ A ให้ผมเลยครับทุกคน มัน A บวกอันเดียวเองนะเฮ้ย ไปขาด A บวกอีกอันนึง เอาโห A มารัวๆ A บวกโอ้โหยังไม่ใช่ ไปสุ่มหาต่อเผื่อจะได้จากตรงนี้ ตอนแรกไม่ออกโคตรดีอะ A บวก นึกว่าจะปิดประมาณ 3,000 เพชรซะแล้ว สรุปมันไม่ใช่ อย่างที่เราคิด29 บาทมีอะไรขายบ้างวะ มาไม่ใช่อีกแก ไปต่อไปต่อ ไปต่อแบบรวดเร็วเลยทุกคน ไปต่อแบบรวดเร็วเลย มาโอ้โหไม่ใช่อีกแล้ว มึงต้องเห็นชื่อสีเขียวไม่ใช่อีกแล้วโอ้โห เขียวมาหน่อยโอ้โหมึงไม่เขียวให้เลยบนหัว มาหน่อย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 โอ้ยเอเวนไหนไปดูดิมันมีอะไรมาให้ขายบ้างในร้านค้ามี A บวกไหมอ่ะ ไม่มี A บวกเลย มีแต่สุ่มหาเนี่ย แล้วก็เนี่ยมี29 บาทมาขายเนี่ยโอ้ ไปขายไปสู้ต่อกันนะครับทุกคน เฮ้ยมันไม่ได้เลยอ่ะคือแม่งขาดอันเดียวไง มา โอเคนะครับปิดแล้วนะครับโดนไปเท่าไหร่วะเนี่ย โดนไป 5,000 5,200หรือเปล่าใช่ป่ะ 5,200 5,200หรือ 4,800วะ 4,800 ประมาณ 4,800นะครับที่โดนนะครับ อ่ะได้ละ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแลกของจากไอ้นี่ก่อนนะจะได้อะไร ปั๊บ กูว่าแล้วรองเท้าสเก็ตเฮ้ยชิบหายมึงมีกากอันเดียวมึงก็ให้กูอันนั้นเลยเนาะจริงๆผมอยากได้อันนี้โดน V2 นี้เพราะผมยังไม่มี นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็โดนไปประมาณ 4,800 เพชรนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ยยังอยู่ในหลักโอเคผมคิดว่าประมาณ 5,000 แหละ ที่นี้นะครับโอเค นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย